ข้ามสะพานลาวญี่ปุ่นนะครับ ข้ามแม่น้ำโขงเข้าตัวเมืองปากเซครับ ที่เห็นข้างหน้านั่นคือเมืองปากเซ วิว เพื่อนผมพามาครับคำเกิ้งครับ
อยู่เมืองปักเซ่ครับ
อ่าวิวเมืองปากเซนะครับ
เลื่อน
ปั่นไปด้วยกัน ปั่นไปด้วยใจ เหนื่อยแค่ไหนก็ยิ้มได้
เช้านี้อยู่ที่อำเภอเสิงสางนะครับ มาเริ่มที่อำเภอเสิงสางวันนี้จะปั่นไป พนมดงรักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลจะผ่าน ปากคำ ละหารทรายบ้านกวด แล้วก็ไปถึงพนมดงรัก ที่นี่เป็นศูนย์ราชการนะครับ เป็นศูนย์เดี๋ยวเราจะปั่นไปทางนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
วันชัย Bike touring พาไป เดินทางไกล แต่มวนหัวใจ ปั่นจักรยานท่องเที่ยวเรียบชายแดนอีสานใต้ เพื่อนฝูงปั่นไปนำกันเสียงหัวเราะบ่หายไป สองล้อหมุนพาหัวใจไปถึงฝันที่ปลายทาง ทุกเส้นทางคือรอยยิ้มทุกทิวทัศน์ยังงดงาม โอ้ นั่งรถเข้าไปเที่ยวปากเซ โอ้ มิตรภาพบ่เคยจางหายเลย เสียงเพลงดังในหัวใจ ดังทางบ้านยังเรียกหา ทุกทุกก้าวบนถนนนี้คือครอบครัวของเฮา ปั่นไปด้วยกัน ปั่นไปด้วยใจ เหนื่อยแค่ไหน ก็ยิ้มได้วันชัย Bike touring พาเฮาไป เดินทางไกล แต่มวนหัวใจ